สวัสดีครับมาพบกับผมชัยชาญ ก้าวมงคลนะครับจากช่อง Horajarn Channel อาจารย์พลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปเรื่องราวนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันครับว่าชาวโคนะครับชาวพฤษภจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะครับในเรื่องของหัวใจความรักนะครับเรื่องการเงินและการงานรวมถึงเรื่องอื่นๆอีกด้วยนะครับ รับชมกันเลยนะครับ มาดูคุณภาพดาวนะครับของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับ คุณภาพดาวดวงใหญ่ๆของชาวพฤษภนะครับดาวดวงแรกที่จะแนะนำก็คือดาวราหูนะครับ ดาวราหูนะครับสภาพตอนนี้ก็คือทับลัคนาชาวพฤษภอยู่นะครับ ถ้าถามว่าส่งผลดีหรือเปล่ามันมีทั้งส่งผลดี และส่งผลเสียนั่นเองนะครับ ส่งผลดีในเรื่องของนะครับในเรื่องของ ให้ระวังเรื่องของ เอ่อส่งผลดีคือเรื่องของเอ่อชนะคู่แข่งขันนะครับหากใครคิดจะแข่งด้วยเนี่ยคุณก็จะเอาชนะ เขาได้เอาชนะคู่แข่งได้นั่นเองนะครับและ มีทรัพย์มิรู้หมดนั่นเองนะครับแถมมีปัญญา ดีอีกด้วยนะครับ ส่วนข้อเสียคือเรื่องของสุขภาพระวังสุขภาพ ระวังมีโรค มีโรคภัยไข้เจ็บอยู่บ่อยๆอยู่เนืองๆนั่นเองนะครับ ดาวต่อมานะครับก็คือดาว เสาร์นะครับดาวเสาร์เป็นอะไรเป็นเก้าจากลัคนาพฤษภนะครับถ้าถามว่า ดีหรือเปล่านะครับ เสาร์เป็นเก้าจากลัคนาเนี่ยถือว่านะครับถือว่า
ไม่มีเวลาดูนะ ทำหลายอย่าง
หาเงินได้ก็จริงนะครับแต่มักจะ เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับมีอันต้องใช้ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ดาวดวงต่อไปก็คือดาว พฤหัสนะครับพฤหัสเนี่ยถือว่าเป็นสิบจากลัคนา ราศีพฤษภเนี่ย ถ้าถามว่าดีไหมดีในแง่ที่ว่านะครับ หากมีมิตรคบมิตรกับใครแล้วเนี่ยนะครับมิตรภาพนั้นนะครับจะอยู่อย่างยาวนานนั่นเองนะครับดาวที่ส่งผลเรื่องเงินเงินทองทองกับชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับ ดาวเงินทองของชาวพฤษภนะครับ ปกติแล้วนะครับดาวเงินทองก็คือดาวพุธนะครับ ซึ่งนะครับ ดาวพุธจะจะเป็นเกษตรนะครับส่วนใหญ่ในเดือนนี้ดาวพุธจะเป็นเกษตรอยู่ในราศีมิถุนนะครับส่งผลดีเรื่องของการเงินที่คล่องตัวนะครับ เรียกได้ว่าเอ่อ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าหมุนเงินได้เก่งหมุนเงินได้ดีนะครับไม่มีขาดนั่นเองนะครับ อีกทั้งนะครับอีกทั้งนะครับ การประชาสัมพันธ์ โฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยก็ล้วนแต่ได้รับผลดีนั่นเองนะครับ ประกอบกับนะครับดาวศุกร์และดาวอังคารเนี่ยซึ่งเป็นสามจากลัคนาเนี่ย ส่งผลบวกส่งผลดีนะครับทำให้นะครับ เรียกว่าดาวละดาวการเงินอย่างดาวศุกร์เนี่ยเป็นราชาโชคอีกด้วยนะครับ จึงมีโชคที่ยิ่งใหญ่กว่าคน ทั้งหมดทั้งปวงนั่นเองนะครับดาวอังคารเนี่ยก็ให้โชคในเรื่องของยศ ที่ยิ่งใหญ่สรุปแล้วนะครับดาวอังคารและดาวศุกร์เนี่ย ให้ผลในเรื่องของชื่อเสียงและเงินทองโชคลาภนั่นเองนะครับประกอบกับดาวพุธก็ให้ผลดีเรื่องของการเงินอีกด้วยนะครับฉะนั้นการเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงเวลานี้นั้นนะครับถือว่าดวงอยู่ในช่วงขาขึ้นนั่นเองนะครับ มีแต่บวกบวกแล้วก็บวกครับสำหรับเรื่องของการเงินนะครับ มาดูดวงดาวนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ การงานกันบ้างนะครับการงานนะครับ ดาวการงานสำหรับชาวราศี พฤษภก็คือดาวราหูนะครับซึ่งตอนนี้ดาวราหูเนี่ย ทับลัคนาราศีพิจิกอยู่นะครับและทับมานานแล้วด้วยนะครับ อย่างอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าการงานของคุณเนี่ยหาเงินได้ดีนะครับหาเงินได้ดีเพราะว่าใช้ปัญญาในการหาเงินใช้วิชาความรู้ในการหาเงินได้เก่งได้ดี โดยผ่านโลกโซเชียลผ่านโลกอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับงานเจาะตลาดเฉพาะกลุ่มๆเนี่ยพอราหูเป็นนิดเนี่ยทำได้ดีนะครับ niche market ทำได้ดีและมีลูกค้าประจำ ในระดับที่น่าพอใจอย่างทีเดียวนะครับ นะครับและสามารถนะครับเข้าถึงความต้องการของคู่ค้านะครับ ลูกค้าใหม่ๆได้เป็นอย่างดีนะครับเรียกได้ว่าถ้าต้องการอะไรจาก จากเราเนี่ยเราก็สามารถที่จะตอบโจทย์นะครับตอบสนองความต้องการของคู่ค้าของลูกค้าใหม่ๆ ได้ดีนะครับแต่แถมได้ลูกค้าใหม่ๆเนี่ย ในเกณฑ์ที่น่าพอใจอีกด้วยนะครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็เหตุเพราะว่านะครับ ดาวการงานนะครับดาวการงานอย่างอังคารเนี่ย นะครับ อีกตัวหนึ่งครับคือดาวการงานของอย่างดาวอังคารตัวเนี่ยก็ส่งผลดีนะอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือเรื่องของ มนุษยสัมพันธ์การติดต่อประสานงานเนี่ยที่ค่อนข้างโดดเด่นและเป็นจุดดึงดูดใจที่ดีให้กับ คนที่มาติดต่อทำการค้ากับคุณนั่นเอง เรียกได้ว่านะครับใครที่ ลงเข้ามาพูดคุยคุณเนี่ย ไม่ค่อยรอดครับไม่ค่อยหลุดไปนั่นเองนะครับคุณสามารถที่จะปิดการขายได้ตลอดนั่นเองนะครับถือว่ามีเทคนิคมีลูกล่อลูกชน มีเซนส์ในการทำการตลาดที่ดีแล้วก็มีเซนส์ในการดึงดูดลูกค้า ดึงดูดคู่ค้าได้ดีนะครับทำให้ทำให้สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีเอาชนะคู่แข่ง ได้เป็นอย่างไม่ยากเย็นนักเลยนะครับ มาดูนะครับเรื่องของตัวตนและสภาพจิตใจนะครับของชาวราศีพฤษภกันบ้าง ชาวพฤษภในช่วงนี้นะนะครับถือว่า มีดาวตัวตนเนี่ยและจิตใจเนี่ยคือดาวตนุรักษ์และตนุเสนเนี่ย เป็นดาวศุกร์นะครับซึ่งศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคอีกด้วยนะครับแถมมีดาวอังคารนะครับ มาเป็นคู่มิตรอีกด้วยนะครับ แสดงหมายถึงอะไรนะครับหมายถึงว่านะครับตัวคุณเนี่ยมีจุดเด่น ในเรื่องของเก่งในการ ผูกมิตรผูกไมตรีกับคนรอบข้างได้ดีได้เก่งเมื่อมีใครมาพูดคุยกับคุณเนี่ยหรือรู้จักกับคุณเนี่ยก็จะรับรู้ถึงความ friendly นะครับและความจริงใจ ที่ให้กันนะครับจึงเกิดเขาเรียกเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกันได้โดยง่ายนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับนอกจากคุณจะ ผูกเพื่อนผูกมิตรเก่งแล้วเนี่ย คุณยังสามารถที่จะ เขาเรียกว่าเข้าใจนะครับเรื่องของการเก็บออมนะครับ เป็นอย่างดีนะครับรอคอยต่อความสำเร็จได้ดีอีกด้วยนะครับนี่คือนี่คือจุดเด่นของ ชาวพฤษภในช่วงนี้นั่นเอง มาดูเรื่องความรักของชาวพฤษภกันบ้างนะครับความรักของชาวพฤษภนะครับ ตำแหน่งนะครับ ภพความรักของพฤษภก็คือเป็นอยู่ในก็คือดาวอังคารนะครับ ซึ่งดาวอังคารในตอนนี้นะครับก็มาโคจรอยู่ใน เป็นสามจากลัคนานะครับ ถือว่าครับ ให้ผลในเรื่องของ ความรักเนี่ย ถ้าถามว่าดีไหม นะครับ มันอยู่ที่ว่าประสบการณ์ในอดีตนะมันเป็นอย่างไรนะครับถ้าประสบการณ์ในอดีตนะ มันจะปวดนะครับอังคารนะครับกับเสาร์เล็งกันเนี่ยถ้าประสบการณ์ในอดีตมันเจ็บปวดเนี่ย คุณก็จะ ยังอะไรยังฝังใจกับความเจ็บปวดครั้นเดิมอยู่นั่นเองนะครับ มันเขาเรียกว่ามันเจ็บแล้วมันจำนะครับจึงทำให้คนที่ยังโสดอยู่นะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ มีแฟนใหม่ รับรู้รับเปิดรับโลกทัศน์เปิดรับเขาเรียกเปิดรับคู่คนใหม่เนี่ย ยากมากๆเพราะว่ายังลืมความเจ็บปวดเจ็บเจ็บในจิตใจเนี่ยยังไม่ได้นะครับ ฉะนั้นพูดง่ายๆว่าถ้าจะเปิดรับคนใหม่เนี่ย ก็ต้องนะครับ ลืมความเจ็บปวดรวดร้าวในอดีตให้หมดซะก่อนนะครับถึงพร้อมจะมีคนใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนชาวพฤษภนะครับที่มีคู่อยู่แล้วนะครับที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ถ้าถามว่าความรักดีไหมนะครับ ความรักนะครับเป็นที่น่าพอใจทีเดียวนะครับ เพราะว่าได้ตำแหน่งนะครับ คู่มิตรนะครับอย่างดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวจิตใจด้วยเนี่ย แสดงว่าความรักของคุณเนี่ยคุณค่อนข้างจะ happy นะครับกับกับชีวิตรักในช่วงเวลานี้นั่นเองนะครับ ถือว่าทุกอย่างนะครับความรักทุกอย่างมันลงตัวนะครับมันได้อย่างใจคิดนั่นเอง แถมนะครับ คู่ของคุณเนี่ย กับคุณเนี่ย ใช้เรียกใช้ความอดทนในการอยู่กันได้ เป็นอย่างดี เข้าอกเข้าใจกันทุกเรื่องนะครับสิ่งที่คุณต้องระวังไว้อีกอย่างนึงนะครับในเรื่องของความรักนะครับก็คือเรื่องของ ระวังจะพัวพันนะครับกับคนที่ มีเจ้าของนะครับ แต่ว่า หรือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะรู้ดีว่า อันไหนมันควรอันไหนไม่ควรอยู่แล้วนะครับสำหรับชาวพฤษภจุดนี้จึงไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลแต่อย่างใดเลยนะครับ เพียงแต่บอกว่าคนที่คุณเกี่ยวข้องด้วยในช่วงนี้ เขาไม่โสดนะครับเขาไม่โสดเขาอาจจะดูเหมือนโสดแต่จริงๆเขาไม่โสดและเขามี ครอบครัวของเขาอยู่แล้วมีเจ้าของอยู่แล้วนั่นเองเรื่องของตัวเลขนำโชคนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ดาวเด่นของพฤษภนะครับตัวเลขนำโชคก็คือเลขสามเลขห้าและเลขสี่นะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากชอบคลิปนี้นะครับก็ฝาก ท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ